อันนี้เขาจะทำปอเปี๊ยะสดๆเลย น่ากินไหม มีตั้งหลายไส้ น่ากินมาก น่ากินนะ แต่ก็จะทำชิ้นเล็ก นี่ก็ทำร้อนๆให้ ก็เก็บปากหม้อร้อนๆก็จะทำให้กินได้เลย น่ากินแต่ละอย่าง
ใช่ค่ะ
หกสิบบาท
ค่ะ
เนี่ยวิธีทำเขาก็ไม่ยุ่งยากนะจ๊ะตัวเองก็ทำให้ร้อนๆใหม่ๆสดๆเลย ปิดฝาเสร็จแล้วเขาก็จะเตรียมใส่ไส้ผักลงไป นี่ไส้ผัก เขาก็จะม้วนๆเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเขาก็จะพันๆ ม้วนๆเสร็จแล้วเขาก็วาง มีสี่สี ใบเตยอังซัง เสร็จเลย อันนี้จะเป็นไส้ผักนะจ๊ะทุกคน ลูกค้ามาเยอะมาก
ไม่ใช่อย่างเดียวนะคะ กล่องละหกสิบถ้ามีห้าชิ้น
เอ่อ กุ้ยช่าย
เอาปูกับปี
กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายสามอันนี้สาม
ห้าชิ้นค่ะ
เดิมเนาะ
ห้าชิ้น
กล่องละห้าชิ้น อ๋อ
อันนี้กล่องละห้าสิบ
เห็ดเข็มทอง ไส้หมู ไส้กุ้ง ไส้หมูสับ ไส้กุ้ง
เอาผสมให้ข้างๆนะเฮีย
เอาใส่แบบนี้จ้ะ โอ้ โอ้ บักน้อยหนาใหญ่มาก ดูตัวจริง ดูแบบตาเปล่าจริงๆ ดูของจริงๆ มันใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าเราอีกอ่ะ สตรอเบอรี่ แปดสิบบาทจ้า อันนี้เป็นหมูงา น่ากินมาก ร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยบาท แต่น่ากินมากนะ ร้อนๆเลยหมูเด้งๆร้อนๆเลย หมูยออุบล ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บแบบแพ็คแห้งแบบสดก็มีแหนมสดหมูยอ แล้วก็แหนมสดๆเนี่ย น่ากินมากเมี่ยงคำก็มี แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม กระเทียมโทนดองใส่น้ำผึ้งร้อยแปดสิบบาท นี่ไข่เค็มเลยไม้ละห้าบาทชุบแป้งทอด พวกหอยปูปลา ไม้ละห้าบาทหอยจ้อ ลูกชิ้นปลาหมึก อันนี้ปูอัด ไส้กรอกแบบรสพันเกลียวๆอย่างนี้เลยกรอบๆ นี่ข้าวเมี่ยงคำเราต้องเอาไปห่อเองสองชุดร้อย